สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญพระสังกัจจายน์นะครับ วัดราชคฤห์นะครับ วรวิหารนะครับ หรือว่าวัดมอญนะครับ ที่วัดก็ตั้งอยู่ตรงตลาดพลูนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ ผมก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์เพิ่มสุขนะครับ ก็จะมีคำว่าเพิ่มเลยนะฮะกับสุขอยู่ตรงนี้นะครับ มีการต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นพระสังกัจจายน์นะครับ ของทางวัดมอญนะครับ นั่งเต็มองค์มาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญก็ ขนาดประมาณเหรียญ10นะครับ นี่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากครับน่าบูชานะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของฝั่งธนบุรีนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ลงกล้องกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ พระสังกัจจายน์ก็รายละเอียด อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ คมชัดนะฮะทุกรายละเอียดเลยนะครับ นี่สะดือก็จะมี จุดๆเม็ดไข่ปลานะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูอีกนิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมครับ มีเม็ดไข่ปลาอยู่ในสะดือนะครับ สวยงามนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับ นี่หน้าตาคมชัดนะฮะเห็นไหมครับ รายละเอียดคมนะครับมี โค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่โค้ดเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับเหมือน รูปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคนะฮะ ตรงนี้มีคำว่าเพิ่มนะครับ บนสระอีเนี่ยจะมีขีดนะเห็นไหมครับ เด่นๆชัดๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะคือจุดสังเกตนะหรือว่าจุดจ่ายตังค์นะครับ ชัดๆเลยนะครับนี่ ตรงนี้มีคำว่าสุขนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่บนมือผมนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยงามนะฮะ เรามาดูขอบนะฮะ ขอบก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ขอบตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะฮะเป็นยันดวงเศรษฐีนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่าวัดราชคฤห์นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็มีคำว่าดวงเศรษฐีนะครับนี่ก็จะเป็นยันนะฮะของทางวัดราชคฤห์เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะเรามาลงกล้องดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนี่คำว่าดวงเศรษฐีนะครับ วัดราชคฤห์นะครับ นี่ครับ สวยงามนะฮะ เห็นไหมครับ ดูยันนะยันก็คมๆอย่างนี้เลยนะฮะ ยันก็คมๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ นะ โอเคครับ ถ้าใครมีเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เผื่อจะมาเจอเนื้อคู่กันใต้คลิปผมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมา ให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม